พี่เขาเป่าอยู่ ใจเย็นๆ ใจจะขาดแล้ววะเอ้ย ใจจะขาดแล้ว ดูนะครับ เด็กจะกินหรือเปล่าข้าวไข่เจียวเนาะ พ่อจะปล่อยเนาะ พ่อจะไม่ห้ามเนาะ กินก็กินไปเลย พ่อจะไม่ห้าม ไม่กินนะครับ ไม่กิน พ่อจะไม่ห้ามนะ <laughs> อ่อน รอพี่เขาเหรอ รอเอา รอพี่วาก่อน ไม่ห้ามนะครับ เออ ได้อยู่นิสัยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ น้องเขามาแอบกินนะ อ่ะพี่วาให้รางวัลหน่อยนิดนึง ไข่เจียวพี่วาทำเองนะครับ ขับใจโรงเรียนหิวข้าว <laughs> ให้เหอะ ให้เหอะ หนูจะไม่ไหวแล้ว <laughs> หืม